สวัสดีค่ะท่าน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องมันด้วยค่ะเด้อ คลิปนี้ก็ได้ตัวเลขแนวทางสายด่วนมาจากทางสระบุรีล่ะค่ะ สายด่วนจากปู่สระบุรีเนาะค่ะเนาะแนวทางเพิ่นก็เคยใหายมาเรื่อยๆล่ะค่ะงวดนี้แล้วก็ใหายมางวดที่แล้วก็ ใหายมาช่วงนั้นก็เข้า ห้าสองล่ะค่ะห้าสอง งวดเมื่อกี้นี่ก็เกลำไยก็ มีตัวใดเขาบ่เนาะงวดเมื่อกี้ก็ลืมเนาะหลายสำนัก อันนี้จะเป็น อ่าตัวเลขจากทางสระบุรีล่ะค่ะ ปู่เพิ่นส่งมาให้ เดี๋ยวสิพาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะเพิ่นส่งมาให้แล้วก็สิลงให้ทาง เอฟ ซี เบิ่งเนาะค่ะเนาะงวดประจำวันที่หนึ่งเมษาค่ะ เมษา ถ้าบ่ลงเฮาก็สิ บ่ได้เบิ่งตัวเลขนำกันล่ะค่ะก็เบิ่งก็ลงไปทาง ช่องให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนำปู่ผู้เพิ่นส่งมาให้เพิ่นก็สิได้เบิ่งแนวทางไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ก็สิว่าส่งมาให้แล้วคือบ่ลงแน่นอนเพิ่นสิว่าอีกอันนี้จะเป็นปู่ ลึกลับล่ะค่ะ ปู่ลึกลับสระบุรีค่ะ ปู่ลึกลับทางสระบุรีมีตัวเลขสายด่วนมาให้แบบใดกะเบิ่งไปนำกันเนาะค่ะเนาะ แนวทางตัวเลขกับ ไปจังใดมาจังใดหากท่านใดมักก็ตามล่ะค่ะท่านใดบ่มักก็ผ่านได้เฮาก็เบิ่ง เปรียบเทียบไปนำกันหลายๆหม่องหลายๆสำนักล่ะค่ะ เพื่อมีตัวมักตัวชอบเนาะค่ะเนาะแนวทางตัวเลข มักชอบแบบใดก็เบิ่งกันไปชุดนี้แล้วก็ส่ง ถ่ายรูป เขียนใส่กระดาษมาล่ะค่ะอาจจะตัวหน่อยแน่จักหน่อย เล่าให้มานี่ ค่ะเดี๋ยวเปิดเบิ่ง ให้มานี่ก็จะมีหลายตัวอยู่ ชุดสามตัวค่ะ เขียนใส่กระดาษวงมาให้ ชุดสามตัวมีอยู่ห้าห้าหาง สามตัวไปก่อน สองตัวบนล่าง บนล่างสองตัว หนึ่งแปด สองสี่ สองเก้า สี่หก สี่แปด ห้าแปด หนึ่งเก้า สองแปด สามแปด ค่ะ ตัวเลขก็จะมีหลายแน่เนาะค่ะเนาะสามแปดแล้วก็ สี่เจ็ดค่ะ สี่เจ็ด ห้าเจ็ด ห้าเก้า สิบสองคูค่ะเลขสองตัวสิบสองคูเนาะ สิบของคูเนี่ยก็จะมีตัวเด่นอยู่ค่ะ จะมีตัวเด่นให้อยู่ เดี๋ยวเลขสามตัวให้มามีอยู่ สามตัว หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้าห้า ตัวเลข ตัวเด่น ตัวเด่นให้ เด่น ศูนย์แปดห้า เขียนผิดเหรอ อันนี้คือเลขห้าเนาะ ค่ะค่ะค่ะสักขนาดเลข ศูนย์ แปด ห้าโอเค ค่ะตัวเด่นสามตัวอันนี้ก็จะเป็นตัวร่องค่ะตัวร่อง ร่องสามตัว สองตัวเด่นให้ สองเก้า สองเก้า ห้าแปด ห้าเก้า ห้าแปดห้าเก้าสี่แปด ห้าเจ็ด สองแปด หนึ่งเก้าค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวเลขจากปู่ลึกลับทางสระบุรีล่ะค่ะ ชุดนี้ปู่ส่งมาให้ก็ถือว่าเป็นชุดใหญ่ชุดเต็มล่ะค่ะ แต่กระเด่นกระเน้นให้อยู่เนาะค่ะเนาะตัวเน้น สุดมาแบบรวมๆก็จะมีอยู่เลขสองตัวหนึ่งแปดสองสี่สองเก้า สี่หกสี่แปดห้าแปดหนึ่งเก้าสองแปดสามแปด สี่เจ็ดห้าเจ็ดห้าเก้า เด่นไปที่ สองเก้าห้าแปดห้าเก้าตัวเด่นสามคูค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวร่องค่ะหนึ่งเก้าห้าเจ็ดร่องสองแปดสี่แปด ขีดเส้นใต้ก็จะเป็นตัวร่องเนาะ ส่วนสามตัวศูนย์แปดห้าหนึ่งสองเก้าหนึ่งห้าแปด หนึ่งเก้าห้าสี่เก้าห้าค่ะ เด่นให้หนึ่งเก้าห้า ตัวเด่นสามตัวก็จะมีอยู่หนึ่งเก้าห้าค่ะเด่น อีกศูนย์แปดห้าในตัวร่องค่ะท่านใดมักก็ตามเนาะค่ะเนาะแนวทางตัวเลขก็มีหลายคูหลาย ตัวละค่ะมักสุดใดก็ลองพิจารณาเบิ่งล่ะค่ะทางช่องก็นำมาเสนอเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อ ปู่เพิ่นส่งมาให้แนวทางก็ส่งก็ลงก็ปล่อยให้ล่ะค่ะ อันนั้นก็จะเป็นตัวเลขค่ะ ตัวเลขส่งมาให้ ค่ะ ตัวเลขส่งมาให้แล้วก็เลยต้องลงต้องส่งออกเนาะ เดี๋ยวก็สิว่าส่งมาให้แล้วคือบ่ ปล่อยออกให้แน่นอคันสิว่านะก็เลยปล่อยแนวทางออกให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำล่ะค่ะ ท่านใดมักก็ตามได้เนาะค่ะเนาะท่านใดบ่มักก็ผ่านค่ะคลิปนี้เก๋ลำไยก็นำมาเสนอเป็นแค่แนวทางล่ะค่ะ แนวทางก็มีความเสี่ยงจังใดก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ